แล้วผมก็รู้สึกว่าแอบ enjoy กับมันด้วยอ่ะมันเลยหลังคารถชาวบ้านเข้าไปเลยนะโอ้โหมันโล่งมันกว้างมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ อยู่กับ Sinassada นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสอยู่กับรถตู้คันหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Volkswagen Thaiyarnyon Caravelle T69 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรถตู้โฟล์คที่เรียกได้ว่าอยู่มายาวนานมากนะครับ อยากได้รถตู้ยุโรปคันหนึ่งที่มีภาพลักษณ์เนี่ยดูเป็นแนวแบบขรึมนะครับ ดูแบบมี power อะไรแบบนี้คือเรามองข้ามไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับรถตู้ Volkswagen Thaiyarnyon Caravelle T69 คันนี้ชื่อยาวมากขออนุญาตเรียกว่า Caravelle แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คือทรงของรถ Caravelle เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะดีไซน์ออกมาให้ดูแข็งนะครับ ก็ตามสไตล์รถตู้ยุโรปอะเนาะใครไปยุโรปแบบไปอิตาลีไปอังกฤษอย่างเงี้ยก็จะเข้าใจ character ของรถตู้ที่นู่นนะครับดีไซน์เขาจะออกเป็นแนวแข็งๆดูเป็นแนวแบบบึกบึนแข็งแรงไฟหน้าที่ให้มาเนี่ยเป็นไฟหน้า LED ที่ผมรู้สึกว่าเขาก็ทำได้ออกมาทันสมัยนะตัวนี้มันคล้ายๆกับเป็นตัว LCI ของเขาอะเนาะผมไปขับมาตอนกลางคืนนี้อยากจะบอกว่าสว่างแบบมากๆนะครับแล้วก็ fog light เนี่ยเวลาเราเลี้ยวเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็น cornering light ในตัวด้วยนะสมมติว่าคุณหักขวาเนี่ยฝั่งเนี่ยก็จะติดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบนี้เป็นแนวเส้นคู่แล้วก็โลโก้ Volkswagen ใหญ่ๆแบบนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Volkswagen นะครับโปรไฟล์ด้านข้างนะครับล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อ T69 SE ก็จะให้ความเป็นสปอร์ตมีความเป็น Mirror Face มีความเป็น Two Tone นะครับยางที่ให้มาค่อนข้างที่จะโอเคเลยเป็น Michelin Primacy 4 นะครับขนาดยางเป็น 235 55 R17 นะครับทั้งหน้าหลังเลยนะครับรถคันนี้เป็นขับหน้านะครับโปรไฟล์ด้านข้างเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยรถจะดูค่อนข้างที่จะยาวเลยนะยาวมากเลยนะครับฐานล้อเนี่ยถ้าเกิดด้านหน้าเนี่ยก็จะดู move มาแบบจะชนตัวกันชนหน้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยด้านหลังก็จะแบบโอ้โหกระเถิบไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ space ระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยคือผมรู้สึกว่ามันใหญ่มากเลยคันนี้ใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถที่มี legroom เยอะๆมีพื้นที่ใช้สอยในรถเยอะๆอะไรแบบนี้คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเดี๋ยวเราพาดูโปรไฟล์ด้านหลังกันนะครับเราใช้เวลาเดินกันประมาณครึ่งวันนะครับจากด้านหน้ารถมาหลังรถนะเพราะว่ายาวมากนะครับ tailgate ด้านหลังเป็น tailgate ไฟฟ้านะครับสามารถปรับองศาได้นะครับโดยแค่กดปุ่มเปิดปิดเนี่ยค้างไว้3วินะฮะสมมติว่าคุณอยากได้เลเวลไหนเนี่ยก็เลื่อนมานะครับกดไว้ให้เขาหยุดแล้วกดค้าง1 2 3แล้วจะมีไฟติดขึ้นแบบนี้นะครับแปลว่าเลเวลเนี่ยได้ถูกตั้งเอาไว้แล้วนะครับอันนี้ในกรณีที่แบบคุณต้องไปในอาคารจอดรถที่เพดานไม่ได้สูงมากก็สามารถที่จะกดตั้งตรงนี้ได้นะก็กดปิดไปตัวนี้ก็เป็น tailgate ไฟฟ้านะครับพอเปิดกลับมาใหม่ มันก็จะกลับมาในเลเวลที่เราตั้งไว้เนี่ยแหละครับหรือว่าในกรณีที่แบบฉันไม่อยากได้เลเวลนี้แล้วนะครับก็ใช้ระบบ manual นะครับก็คือดันขึ้นไปเลยพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่ใช้สอยที่ยืดหยุ่นนะครับสามารถที่จะเลื่อนเบาะหน้าเบาะกลางคือขนของเนี่ยสบายมากนะครับในกรณีที่แบบเราต้องการที่จะเลื่อนเบาะเนี่ยก็คือมีคันโยกให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไป ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องการแบบใช้พื้นที่ใช้สอยจัดๆเลยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะเนี่ยดันด้านหน้าสุดเลยแล้วก็แถว2เนี่ยแล้วก็ดันตามออกไปได้เลยนะครับรางเบาะเนี่ยมันเป็นรางเบาะที่เขาออกแบบมาคืออยากดันอะไรอ่ะฟรีมากนะครับอยากใช้ประโยชน์อยากจัด format ในรถแบบไหนวางตำแหน่งอะไรแบบไหนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็เลื่อนได้เลยตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับด้านหลังนะครับเราสามารถที่จะให้คนขับรถหรือว่าในกรณีที่แบบเราเป็นคนขับเงี้ยอยากให้เบาะตัวนี้ปรับเอนแค่ไหนเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ด้วยนะคือที่ปรับเบาะในเนี้ยคือเยอะมากนะครับคนนั่งหลังเนี่ยอยากจะปรับเองก็จะมีตัวปรับด้านในให้นะครับตัวรางเนี่ยก็จะเป็นระบบ manual เนาะ นี่ครับก็จะดึงแบบนี้เอานะครับคือเหตุผลเนี่ยที่มันต้องทำเบาะดึงๆแบบนี้คือมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะรางตัวนี้เขาออกแบบมาแข็งแรงนะครับแล้วก็ทุกอย่างในรถเนี่ยถูก certify โดย Volkswagen เยอรมันนะครับถึงแม้ว่ารถเนี่ยจะ custom ในประเทศไทยก็ตาม Verify ทุกอย่างเนี่ยต้องผ่าน Volkswagen ที่เยอรมันหมดนะฮะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมรางต้องเป็นรางแบบนี้ลักษณะการใช้งานทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ออกแบบแบบซีซัวนะทุกอย่างมันถูก certify หมดตัวเบาะรางต่างๆผ่านมาตรฐานของ M1 ด้วยนะครับ อ่ะโอเค ด้านท้ายเนี่ยนะครับไฟท้ายก็สไตล์ Volkswagen นะครับอันนี้เราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาดีไซน์แบบนี้มาตั้งแต่แบบ gen ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้เขาก็ปรับดีไซน์ใหม่ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับรับกับไฟหน้าด้วยนะครับเป็นแบบขีดๆดูเป็นแนวแบบออก futuristic นิดๆด้านหลังก็จะมีแบบ badge Caravelle อะไรอย่างเงี้ยมีที่ปัดน้ำฝนก็มาตรฐานรถตู้ทั่วๆไปนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในเนี้ยจะน่าใช้ขนาดไหนครับเพราะว่าทีเด็ดเนี่ยอยู่ด้านในนะพอเราเปิดประตูรถเนี่ยก็จะมีบันไดข้างออกมารับตรงนี้ด้วยนะครับบันไดข้างตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้160กิโลแข็งแรงมากนะผมลอง test ดูแล้วเนี่ยแล้วก็มีฉาบกันลื่นไว้ให้ด้วยในกรณีที่แบบมันเปียกอะไรอย่างเงี้ยคุณไปลุยน้ำลุยฝนลุยโคลนอะไรมาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับอุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะฮะเขาทำมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับพอเข้ามาด้านในนะครับสิ่งแรกเลยที่จะ spot เลยอ่ะคือ partition ตรงนี้นะครับเราดูในรูปก่อนหน้านี้แล้วเราก็แอบคิดนิดนึงว่าแบบเฮ้ยงานมันต้องไม่เนียบแน่เลยอ่ะพอมาเห็นของจริงอ่ะคืองานมันเนียบเราแอบแบบเฮ้ยงานไทยมันต้องไม่ดีแน่เลยหลายคนก็ต้องคิดเหมือนผมเชื่อแบบนั้นแน่นอนนะครับแต่พอเรามาดูของจริงปุ๊บอะ partition ต่างๆออกแบบมาได้เข้ารูปแบบเป๊ะนะครับเก็บงานได้ดีมากๆเลยนะครับมี handle ขึ้นลงรถ posture ต่างๆอะไรแบบนี้มันก็ต้องถูกออกแบบมาให้ขึ้นลงอย่างสง่างามแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับด้านหน้านี้ partition เนี้ยมีทีวีขนาด 24 นิ้วซ่อนอยู่ด้านในนะสามารถที่จะ command ทุกอย่างผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ได้นะครับหรือว่าจะ manual ปุ่มด้านล่างก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันไทยยานยนต์นะครับสามารถที่จะ command ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับและลำโพงที่ให้มานะครับเป็นลำโพงของ Focal นะครับของประเทศฝรั่งเศสกำลังขับอยู่ที่ 1,000 วัตต์ โอ้โห ให้กำลังขับได้ดีมาก แล้วก็เสียงเนี่ยผมอยากจะบอกว่าค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะครับ แล้วตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะดูทีวีออนไลน์ได้ เพราะว่าในตัวรถเนี่ยมี Wi-Fi ให้นะครับ มี hotspot คนนั่งคนขับอะไรเงี้ยสามารถที่จะใช้ Wi-Fi ใช้อินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะ สมมติว่าคุณกดทีวีขึ้นมานะครับ ใหญ่มากนะครับ เอาจริงๆใช้งานได้จริง คือคันนี้เขาออกแบบมาให้สำหรับคนไทยใช้จริง ๆ นะครับ สามารถที่จะดู YouTube ได้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะออกจากแอปมา แล้วก็กดเป็น YouTube เนี่ย มันก็จะ sync หน้าจอเนี่ยขึ้นไปก็คือเป็น mirror นะครับ ตัวนี้รองรับระบบบลูทูธ Mirror Cast ก็สามารถที่จะเอามาใช้กันได้นะครับ พอเราปิดลงมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าทีวีนี้เกะกะใช่ปะแต่ว่าเรายังดูทีวีอยู่นะ เรากดทีวีลงมาปุ๊บหน้าจอเนี้ยมันจะถูก sync เข้ามาในหน้าจอด้านล่าง เออ เจ๋งมากเลยอ่ะเนี่ย แต่ว่าจอเขาจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ดูทีวีข้างล่างได้นะครับ ข้างบนนี้จะเป็นบาร์ตัวหนึ่งนะครับที่บอกสถานะต่างๆ ก็มีนาฬิกาอะไรแบบเนี้ยอ่ะก็มาตรฐานของเขานะครับ partition ตัวนี้นะครับเป็น partition เก็บเสียงด้วยนะ ในกรณีที่คุณจะต้องประชุมงานนะครับแล้วไม่อยากให้คนขับได้ยินนะครับ สร้างความเป็นส่วนตัวสูงสุดเนี่ย สามารถที่จะเปิดปิด partition ได้ ถ้าเกิดเราจับดูเนี่ย partition นี้จะมีกระจก 2 ชั้นนะ คือเป็นกระจก 2 แผ่นประกบกันนะครับทำให้รถคันนี้เก็บเสียงได้ดีมากๆเลย คือด้านหลังนี้ถ้าเกิดคุณพูดอะไรกันเนี่ย ผมไปลอง test มาดูนะ ไม่ได้ยินเลยนะ นอกจากคุณตะโกนจริงๆอ่ะเขาก็จะได้ยินเบาๆ เปิดปิด partition เนี่ย เปิดปิดจากปุ่มลับตรงนี้ได้ หรือจะเปิดปิดจากตัวแท็บเล็ตที่เขาให้มาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับ เบาะเนี่ยผมปรับมาให้ดูเป็นเบาะนอนนะครับ ในกรณีที่แบบว่าอยากปรับนอนเบาะเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมด 10 ทิศทางนะครับ ดีงามมากๆเลยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆ อยากจะโดยสารแบบ long cruise เขาก็จะมีตัวรองเท้าตัวนี้มาให้นะครับ ในกรณีที่แบบว่านั่งยาวๆเนาะอยากให้มันสบายแบบยืดขาแบบเนี้ยก็สามารถที่จะนั่งได้นะครับ การที่เขาทำออกแบบมาแบบนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะไม่ทำให้รู้สึกว่ามีการกดทับตรงนี้นะครับเขาก็เลยออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับ แล้วก็ปรับเบาะเอนอะไรอย่างเงี้ยปรับได้แบบฟรีมากคือ free form ในการใช้งานเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริงๆนะครับ ตรงกลางนี้มีเซฟมาให้ด้วยนะครับ มีของมีค่าอยากเก็บไว้ในรถก็สามารถที่จะเก็บตรงนี้ได้นะครับ ภายในเนี้ยเบาะเนี้ยไม่ใช่เป็นเบาะที่ออกแบบคิดอยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็ทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นเบาะที่ออกแบบร่วมกับ Jacob Jensen Design นะครับ ก็จะเป็นคนที่ออกแบบเบลเล่อะไรแบบนี้เป็นบริษัทที่ออกแบบในเครือของ Volkswagen เขานะครับ แล้วก็การตัดเย็บต่างๆเนี่ยก็ถูกออกแบบร่วมกัน แล้วก็ positioning เบาะการนั่งต่างๆเนี้ยก็ถูกออกแบบมาให้นั่งแล้วรู้สึกว่าไม่เมื่อยนะครับ นั่งทางไกลแล้วก็รู้สึกว่าจะโอเคนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งโดยสารกันแบบสบายๆได้เลยนะแบบครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ private ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของต่างๆ มีมาให้ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเนี่ย ตึกตึกตักตักอะไรเงี้ยของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยเก็บของได้เยอะนะครับ panel ด้านข้างตรงนี้นะครับไทยยานยนต์เนี่ยออกแบบมานะครับ สามารถที่จะเปิดการใช้งานได้ ในกรณีที่แบบคุณต้องเช็คว่าเออหน้าผมพร้อมหรือยังตอนนี้จะต้องลงไปงานแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ๊บก็จะมีกระจกออกมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ปรับองศาได้นะครับแบบว่าอยากให้เขาหันมาแค่ไหนก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับโดยไม่ต้องใช้มือปิดอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัว tube ตัวนี้เป็นหลอดไฟใยแก้วนำแสงนะครับ ก็คือประโยชน์ของเขาคือจะไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ตัวหลอดไฟก็ไม่ต้องมานั่ง maintenance นะครับ เพราะว่าเขา มีอายุการใช้งานที่นานมากๆนะครับแล้วก็ทุกอย่างในรถเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรไทยยานยนต์ดูแลให้หมดนะครับแล้วก็มี ambient light เปิดปิดอะไรแบบนี้ตัวบาร์ด้านบนเนี่ยตามสไตล์รถตู้ยุโรปอะเนาะเขาก็จะมีบาร์ด้านบนเป็นแอร์มาให้ 2 อันนะครับตรงนี้สำหรับแถวกลางแล้วก็มีอีกแถวหนึ่งสำหรับแถวหลังนะครับแอร์เนี่ย Volkswagen หลายคนจะต้องคิดว่าแอร์ไม่เย็นแน่เลยนะครับแล้วต้องมีคิดแบบ maintenance ยังไงยากไหมอะไรยังไงเนี่ยคือไทยยานยนต์เนี่ยเขาปรับมาให้เข้ากับอากาศบ้านเรา tropical climate อย่างเงี้ยคือแบบแอร์เนี่ยถูกดีไซน์มาให้แอร์รถคันนี้เย็นฉ่ำนะครับแบบเย็นจริงๆนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะไฮไลท์เลยนั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับเครื่องฟอกอากาศตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องฟอกอากาศไบโอโซนเกรดเดียวกับที่ใช้ในโรงพยาบาลเลยนะครับมีตัวหลอด UV นะครับฆ่าเชื้อมาให้ด้วยในกรณีที่แบบคุณโดยสารนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใช้หลอด UV เนี่ยคือต้องปิดดับเครื่องก่อนแล้วก็กดให้ระบบทำงานอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราโดยสารอยู่ในรถนะฮะแล้วต้องการที่จะเปิดระบบในการทำงานเนี่ยระบบจะทำงานแค่ดูดอากาศเข้าไปแต่ว่าในตัวเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ก็จะมีหลอด UV ด้านในอยู่แล้วด้วยนะครับที่เขาไม่ให้แบบหลอด UV มาทำงานตอนที่เรานั่งอยู่เพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องผิวเรื่องอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะต้องดับเครื่องก่อนนะครับแล้วก็กด activate ตัวนี้3นาทีแล้วหลอดตัวนี้ก็จะทำงานประมาณ 15-20 นาทีแล้วก็จะดับไปเองนะครับเขาก็จะฆ่าเชื้อบริเวณ partition เบาะตรงกลางตรงนี้แล้วก็ให้ความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจกับผู้โดยสารนั่นเองนะครับหลอดเนี่ยผมถามมาเขาบอกว่าหลอดตัวนี้มันทำงานแค่ตรงนี้เหรอพี่ก็บอกว่าใช่เขาออกแบบมาให้ทำงานแค่บริเวณนี้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราเปิดเป็นเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันก็จะครอบคลุมทั้งบริเวณห้องโดยสารเลยนะครับซึ่งเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ครับผ่านการทดสอบจากกรมควบคุมโรคของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับว่าฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วยครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยตอบโจทย์สำหรับยุคสมัยนี้ช่วงโควิดช่วงแบบ PM 2.5 แบบนี้ก็ตอบโจทย์มากๆครับเดี๋ยวเราพาไปดูเบาะหลังสุดกันนะว่านั่งได้ดีขนาดไหนนะครับไป คือด้านหลังเนี่ยนะครับก็จริงๆก็นั่งได้ดีพอสมควรเลยนะในกรณีที่แบบต้องโดยสารทางไกลผมก็มองว่ามันก็ตอบโจทย์ดีนะแล้วก็มี armrest มาให้ด้วยนะครับซึ่ง armrest เนี้ยก็จะมีตัวปรับเบาะให้อยู่นะครับในกรณีที่แบบคนนั่งหลังฝั่งนี้นะครับอยากแบบปรับเบาะเอนปรับเบาะตั้งอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับรวมถึงว่าด้านข้างของรถอ่ะมีแจ็คปลั๊กบ้านมาให้ด้วยในกรณีที่แบบคุณจะต้องชาร์จคอมอะไรแบบนี้นะครับสามารถที่จะชาร์จได้นะครับแล้วก็เปิดปิดปลั๊กได้ด้วยนะในกรณีที่แบบมีเด็กโดยสารมาด้วยอะไรแบบนี้ด้านข้างๆเบาะตรงนี้นะครับเขาก็จะมีปลั๊กไฟบ้านมาให้นะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟกลมสำหรับที่ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆในรถก็สามารถที่จะชาร์จตรงนี้ได้นะครับเปิดปิดปลั๊กจากด้านหน้าแล้วก็จะมีสวิตช์ตรงนี้แยกอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่ให้เด็กมานั่งเล่นอะไรแบบนี้ก็ดีงามมากๆตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องใช้ชีวิตในรถนานๆดีงามจริงๆครับพื้นของตัวห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยนะครับคือที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นพรมใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเป็นตัว SE เนี่ยนะครับสามารถปรับให้เป็นพื้นไม้ได้อันนี้สามารถ custom ได้แล้วก็สีไม้แบบไหนเนี่ยไปเลือกได้เลยเป็นวัสดุกันไฟด้วยนะในกรณีที่ผู้โดยสารแพ้ฝุ่นนะครับหรือว่าเป็นห่วงเรื่องความสะอาดนะครับก็ไปเปลี่ยนให้มันเป็นพื้นไม้ได้จุดเด่นของโฟล์ค Caravelle เนี่ยคือ custom ได้ตามความต้องการของคุณเลยภายในเนี่ยนะครับเขาเคลมว่าเขามีคอนเซปต์การออกแบบแบบ Ritz Carlton Ritz Carlton ก็คือชื่อโรงแรมที่หรูหรานั่นเองนะครับหนังที่ให้มาคันนี้เป็นหนังดาโกต้านะหนังดาโกต้าเป็นยังไงนะครับก็จะคล้ายๆกับ เนื้อ texture หนังของ BMW นั่นเองนะครับก็จะเป็นหนังแบบออกแนวแบบผิวขรุขระนิดนึงในกรณีที่แบบคุณชอบหนังแบบนี้ก็ไปเลือกได้ แล้วก็มีหนังให้เลือกอีกแบบหนึ่งคือหนัง Nappa นะครับหนัง Nappa นี่เราจะคุ้นเคยในรถยนต์ Audi เนาะก็จะเป็นเบาะที่ให้เนื้อสัมผัสแบบนิ่มๆนวลๆเนียนๆอะไรแบบนี้ก็ไปเลือกได้ ถ้าเกิดคุณซื้อเป็นตัว SE เนี่ยมีให้เลือก 5 สีก็ไปเลือก custom ได้เลยว่าอยากได้สีไหนสีไหน combination ไม้ อยากได้เป็นไม้ลายนี้ material เป็นแบบอลูมิเนียมอะไรแบบนี้คือมันหลากหลายและมันกว้างมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนึงว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้างใน Option Room ของไทยยานยนต์นะครับ อันนี้เขาเคลมมาเลยคือลูกค้าเนี่ยไปนั่งแล้วก็เลือกเลย รถปกติ custom เนี่ยต้องรับรถประมาณ 3-5 เดือน แต่ไทยยานยนต์การันตีให้กับลูกค้านะครับ ภายใน 1 เดือนคุณได้รถ Volkswagen เท่ๆแบบนี้ไปใช้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมของไทยยานยนต์นะครับ เราพามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นย่อยของ Volkswagen Caravelle นะครับ ตัวนี้คือ T6 Touring นะครับที่เหมาะสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว คือไม่มีตัว partition นะครับ ซึ่งตัว option เนี่ยก็จะถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยนะ เพราะว่าคันนี้มันเป็น option ที่อัปเดตแล้วนะครับ ก็จะมีจอหน้าสำหรับคนขับเนาะเพราะว่าในกรณีที่เป็นครอบครัวเนี่ยคุณพ่อนะครับอาจจะต้องขับเองหรือเป็นคุณแม่ที่ต้องขับรถให้กับลูกๆนั่งอะไรแบบนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการอัปเดตหน้าจอเป็นของ Alpine นะครับสามารถรองรับ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยมาให้ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับรวมถึงไม่มี partition ตรงกลางนี้นะครับที่มากั้นระหว่างคนขับคนนั่งด้านหน้ากับผู้โดยสารตอนหลังนะครับแล้วก็มีโต๊ะทำงานมาให้ด้วยนะมี wireless charger มาให้มี cup holder นะครับตัวนี้สามารถที่วางโน้ตบุ๊กทำงานได้ด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับการที่ใช้ชีวิตในเมืองเดินทางในเมืองหรือว่าต้อง long cruise ไกลๆเนี่ยแล้วก็ต้องทำงานในรถด้วยตัวนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยนะครับรวมถึงมีหน้าจอตรงกลางตรงนี้มาให้นะในกรณีที่แบบด้านหลังเนี่ยต้องการใช้ infotainment ดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยก็ใช้หน้าจอด้านหลังตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ดีงามมากเลย แล้วก็มีตัวกรองอากาศที่มีมาให้ในมาตรฐานของไทยยานยนต์ Caravelle เขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีไอออนที่มันอยู่ในหน้าจอ infotainment เนี่ยก็มีมาให้อีกอันนี้เป็น option ที่เขาใส่มาให้นะครับรวมถึงพื้นไม้ตรงนี้นะครับเป็นพื้นไม้ที่เป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับตรงนี้สามารถที่จะสเปคได้นะครับคือผมเองเนี่ยมานั่งในตัว Touring นี้แล้วเนี่ยพอเป็นพื้นไม้ลามิเนตเนี่ยผมรู้สึกว่ารถมันดูสะอาดดู clean แล้วก็ดูหรูขึ้นด้วยนะครับที่เขาเคลมว่าให้บรรยากาศมาในเรือยอชเนี่ยคือพอเป็นพื้นไม้ของตัวลามิเนตตัวเนี้ยคือใส่มาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกโอเคมากเลยอะเดี๋ยวเราจะพาไปดู option room ของไทยยานยนต์กันนะครับเรียกได้ว่า combination เนี่ยหลากหลายมากๆเลยสเปคตามความต้องการของคุณได้ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะตัวพื้นหรือว่าล้อรถนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า option room เขาจะมีอะไรให้เราเลือกได้เยอะขนาดไหนครับเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ option room ของไทยยานยนต์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามีตัวเลือกทั้งภายนอกและภายในอะไรให้กับลูกค้าเลือกกันบ้างนะครับเมื่อลูกค้าตัดสินใจเลือกรถยนต์ Volkswagen Caravelle ของไทยยานยนต์แล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องเลือกสีรถกันก่อนนะครับมีหมด 5 สีนะครับมีสีขาว สีเงิน สีเทา สีน้ำตาล และสีดำนะครับโซนเนี้ยจะเป็นโซน metallic เนาะก็จะมีแบบเป็นสี metallic หมดเลยแม้แต่สีดำเนี่ยสีดำก็เป็นสีดำ metallic ด้วยนะครับเว้นแต่สีขาวอย่างเดียวที่เป็นสีขาวที่มันเป็นสี paint ธรรมดาเนาะส่วนตัวล้อเนี่ยลูกค้าก็เลือกได้ด้วยนะว่าตัวล้อเนี่ยจะเลือกเป็นล้อลายไหนนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัว Touring นะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นล้อของ SE ไทยยานยนต์เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ fix ว่าแบบคุณซื้อรุ่นนี้คุณจะได้ล้อลายนี้จริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของคุณจริงๆนะครับสมมติว่าคุณซื้อตัวธรรมดาไปแต่ได้เป็นล้อ SE อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะสเปคได้นะครับทุกอย่างมันสเปคตามที่คุณต้องการได้หมดเลยจริงๆนะครับส่วนตรงนี้เป็นด้านในนะครับ part ตรงนี้เป็น part ด้านใน อันนี้เป็น trim ด้านในนะครับก็แล้วแต่เลยครับว่าจะเลือกแบบไหนมีเป็นลายคาร์บอนให้เลือกด้วยนะในกรณีที่คุณอยากให้มันดูรถมันออกแนวแบบดูขรึมๆดูสปอร์ตสปอร์ตนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้มี trim คาร์บอนให้คุณเลือกด้วยนะครับแล้วก็ลายไม้ต่างๆเนี่ยมีมาให้เลือกเยอะมากนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบลายนี้มากเลย Silver Titanium นะครับเป็นลายไม้สีเงินนะครับรวมถึงตัวเบาะเนี่ยมีเนื้อมาให้เลือกทั้งหมด 2 เนื้อนะครับมีเนื้อ Nappa นะครับกับเนื้อ Dakota นะครับส่วนตัวสีเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับถ้าเป็น Dakota ด้านบนก็ 3 สี Nappa ก็จะมีให้เลือก 2 สีนะครับแล้วก็ตัวพื้นนะครับลามิเนตก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็น Dark Walnut นะอันนี้เป็น Nature ก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับก็ไปเลือกให้ match กับ combination ที่เพื่อนๆเลือกกันก็เป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะครับรวมถึงถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกนะครับว่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง positioning มันเป็นยังไงเขาก็มี demonstration นะครับตัวที่นั่งจำลองให้กับเพื่อนๆมาลองนั่งกันดูว่าตอนนั่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดมัน match สีเข้มแล้วเนี่ยสีเข้มจะเป็นแบบนี้ ถ้าเบาะสีเข้มจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็มาลองนั่งแล้วก็มาลองใช้ Option Room ของไทยยานยนต์กันได้ครับ สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหน้าเนี่ยผมบอกเลยนะครับสำหรับ Caravelle เนี่ยคันนี้ไม่ใช่จุดเด่นเลยนะครับแบบภายในเนี่ย plain มาก simple มากนะครับ Driver Assistance ต่างๆเนี่ยอย่าคาดหวังนะครับไม่มีมาให้ตาคุณล้วนมือเท้าคุณล้วนๆนะครับทุกอย่างเนี่ย อยู่ที่ตัวคนขับอย่างเดียวจริงๆนะครับ feeling การขับขี่เนี่ยออกแนวสปอร์ตออกแนวแข็งๆนะตามสไตล์รถตู้ยุโรปนะผมบอกเลยนะครับเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับเป็นเครื่อง 2,000 TDI นะครับของ Volkswagen มีเทอร์โบ 2 ตัวมาให้นะครับแรงม้าที่ให้มาเนี่ย180 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรรอบมาตั้งแต่ 1,500 เลยนะมาไวมากแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับเพียงพอกับการใช้งานไหมนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเพียงพอกับการใช้งานเลยเครื่อง 2,000 เนี่ยฟังดูเหมือนเครื่องเล็กสำหรับรถตู้ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับน้ำหนักของรถเนี่ยอยู่ที่ 2.5 ตัน หนักมากนะครับถ้าเกิดรวมผู้โดยสารไปด้วยนะครับก็จะขึ้นมาน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ตันหนักมากผมบอกเลยว่าหนักมากแต่ว่าเครื่อง 2,000 คันนี้เอาอยู่นะครับเกียร์ที่ให้มาเนี่ยเป็นเกียร์ 7 Speed Dual Clutch DSG นะครับเปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำแล้วก็ไวมากอันนี้เป็นจุดเด่นของ DSG คือ Volkswagen เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องตัวเกียร์ตัวนี้อยู่แล้วนะสมัยขับ Golf GTI เนี่ยผมก็ชอบตัวเกียร์ตัวนี้มากตัวนี้ก็มีมาให้เลยเป็นคลัตช์คู่นะครับ ก็เปลี่ยนเกียร์ไวแม่นยำแล้วก็ตอบสนองได้ดีมากๆเลยนะตัวนี้ดีมากนะครับถังน้ำมันที่มีมาให้ในรถตรงนี้นะครับ เป็นถังน้ำมัน 80 ลิตร range ของการเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณ 900 กิโลเมตรนะครับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ paper เขาเคลมว่าประมาณ 12 กิโลลิตรนะแต่ผมขับจริงเนี่ยเมื่อวานนี้ผมลอง test ดูนะผมทำได้อยู่ประมาณ 7-8 โลลิตรนะครับแต่ที่ผม test อะผม test ในเมืองไงคือมันจะเป็นแนวแบบเร่งหยุดมันไม่ได้ cruise ยาวๆแต่ว่าถ้าเกิดคุณ cruise ทางไกลอะไรแบบนี้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับคือขับรถคันนี้แล้วว่าผมรู้สึกมั่นใจนะบอกเลยว่ามั่นใจมากถ้าเกิดคุณชอบขับรถยุโรปออกแนวสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับบางคนก็ซื้อไปไม่ได้นั่งอย่างเดียวไงผมก็เลยรู้สึกว่า เรามาทำคอนเทนต์เนี่ยลองมาขับให้เพื่อนๆดูด้วยดีกว่าว่าถ้าเกิด feeling การขับขี่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับพอเรามานั่งด้านหน้าเนี่ยที่ผมบอกว่าล้อหน้านี่มันจะชนกับกันชนหน้าอยู่แล้วอะคือเราจะสัมผัสได้เลยอะว่าล้อเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างล่างใต้เท้าเราเลยนะเวลามันสะเทือนมันมีอาการแบบเด้งเด้งดึกดึกดักดักเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราได้รู้สึกบ้างในกรณีที่คุณต้องเป็นคนขับเนี่ยถามว่าแปลกไหมมันก็ไม่ได้แปลกมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเอาจริงๆคือผมว่ามันขับได้นะแล้วผมก็รู้สึกว่าแอบ enjoy กับมันด้วยอะเวลาเราขับเร็วๆนะครับแล้วต้องเข้าโค้งแล้วมุดในเมืองอะไรแบบนี้มันดีมากเลยอะทั้งที่รถมันยาวมากแต่ว่าหน้ามันสั้นนะครับมันก็ให้ความมั่นใจดีนะผมรู้สึกว่ามันดีเลยอะผมลองทำความเร็วดูเมื่อคืนนี้เฮ้ยมันปึกดีว่ะพอขับเร็วๆเนี่ยมันปึกดีนะครับเครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ดีมากๆแรงบิดดี0 ถึง 100นะครับ paper เคลมว่าประมาณ 11-12 วินะเดี๋ยวลองไปทำกันดูว่าพอเราขับกันจริงๆแล้วเนี่ยนั่งกัน2คนแบบนี้นะครับระยะเวลา0 ถึง 100เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวใหม่ๆมาเนี่ยจะมีที่วางแก้วมาให้นะครับจะมีแบบ trim การตกแต่งต่างๆเล็กๆน้อยๆประมาณ 2-3 จุดมาให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ยังเป็นรถ demo อยู่นะครับก็มาตรฐานของ Volkswagen นะก็ประมาณนี้นะครับหน้าจอนี้ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วใครขับโฟล์คมาหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะมี infotainment แบบนี้มาให้แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้มี Apple CarPlay อะไรเงี้ยไม่มีมาให้เลยนะครับเป็น plain เลยก็คือฟังวิทยุ AUX Bluetooth ต่อโทรศัพท์ได้อะไรแบบนี้ก็ basic มากนะบอกเลยนะครับที่วางแก้วเนี่ยเมื่อวานนี้ลองขับดูที่วางแก้วให้อยู่ไหนหาไม่เจอซื้อกาแฟมากินเขาอยู่ข้างบนนี้นะครับมีให้วางแก้วให้2ฝั่งด้านบนนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยสำหรับคนขับเลยนะทัศนวิสัยเนี่ยดีมากนะครับเบาะที่ให้มาเนี่ยแล้วก็ความสูงของรถเนี่ยผมจะบอกว่านั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันสูงมากเลยอะแล้วมันทำให้เวลาเรานั่งรถเนี่ยวิวการมองรถของเราเนี่ยมันเลยหลังคารถชาวบ้านเข้าไปเลยนะผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นของ Caravelle เลยเนี่ยคือดีมากนะครับ การเก็บเสียงต่างๆของรถเนี่ยถ้าเกิดเป็นการเก็บเสียงความเร็วต่ำๆเนี่ยโอเคผมรับได้ มันก็เก็บเสียงได้ดีประมาณหนึ่งนะครับแต่พอขับเร็วๆแล้วเนี่ยด้วยความที่มันเป็นรถแข่งเนี่ยความสะเทือนด้านล่างนะครับแล้วก็รถเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับมันก็จะมีมาให้เราได้ยินบ้างนะครับในกรณีที่ คุณไม่ชอบรถที่มันย้วยๆออกแนวแบบขับแล้วมันแบบย้วยยาบอะไรแบบเนี้ยคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ การเก็บเสียงก็คือผมถือว่าเขาทำออกมาได้แบบมันไม่ได้แบบเงียบมากอ่ะคือมันจะมีแบบ turbulence ด้านล่างอะไรแบบเนี้ยมันก็มีมาให้เราได้ยินนะครับอย่างแบบนี้ฝนตกด้วยความเป็นรถตู้เนาะหน้ามันสั้นกระจกเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้เรานะครับเราก็จะได้ยินเสียงฝนอะไรแบบนี้อันนี้คือพูดในฐานะคนขับนะเดี๋ยวคนนั่งเดี๋ยวเราจะไปนั่งให้ดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดเราขับแล้วเนี่ยแล้วเรานั่งด้านหลังเนี่ย feeling การนั่งด้านหลังเป็นยังไงนะครับแต่ว่านี้เราพูดถึงใน part ของคนขับก่อนนะครับอุปกรณ์การใช้งานเนี่ยก็ basic นะครับก็แบบมีแบบ parking อะไรอย่างเงี้ยมาให้แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ในกรณีที่เข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะมีกล้องติดขึ้นมาให้นะครับหน้าปัดเนี่ยเป็นหน้าปัดตามสไตล์ Volkswagen นะครับก็จะมีอนาล็อกแบบบอกรอบเครื่องยนต์มีจอ TFT เล็กๆมาให้ก็สามารถที่จะเช็คสถานะแล้วก็ดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดู infotainment อะไรแบบนี้ก็มีมาให้เป็นจอเล็กๆนะครับคือถ้าเกิดซื้อไปขับจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าก็ต้องทำใจนะว่าชั้นด้านหน้าเนี่ยมันไม่ได้แบบเยอะมากดู plain ๆหน่อยแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เลยอ่ะมันคือภาพลักษณ์ถ้าเกิดคุณซื้อ Caravelle เนี่ยภาพลักษณ์ของคุณเวลาคุณลงมาจาก Caravelle แล้วหรือว่าคุณเห็น Caravelle บนถนนเนี่ยมันดูภูมิฐานนะ ผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันทำให้เรารู้สึกมันมี power ตามสไตล์ที่เขาบอกว่าเป็นรถตู้นักการเมืองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยนะครับ image ภาพลักษณ์คุณได้แน่ๆนะครับสำหรับรถตู้ Volkswagen Caravelle คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำ0 ถึง 100กันดีกว่าว่า0 ถึง 100นะครับเครื่อง 2,000 ดีเซลเนี่ยเสียงดังไหมอัตราเร่ง0 ถึง 100จะทำได้กี่วินะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ 3 2 1 อ่ะ100แล้วเมื่อกี้เราลองปรับเป็นโหมดสปอร์ตดูนะ test 0 ถึง 100ให้ดูนะถ้าเกิดถามจริงๆแล้วอะเครื่อง 2,000 TDI ตัวเนี้ย กับเกียร์ 7 speed DSG เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็รับได้นะในกรณีที่แบบต้องทำอัตราเร่งความเร็วอะไรเงี้ยและยิ่งลอยตัวไปแล้วเนี่ยอัตราเร่งแซงมันก็ทำได้ดีดีเลยแหละผมรู้สึกว่าสำหรับรถที่น้ำหนักขนาดนี้มันก็ทำได้โอเคเลยนะครับอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยตอนแรกที่เราขับในเมืองกันไปเนี่ยที่เราพูดกันไปว่า7โลลิตรเนี่ยเมื่อกี้มันขึ้นว่า12โลลิตรนะก็แสดงว่าเราต้องขับทางไกลต่างจังหวัดจริงๆนะครับอย่างเนี้ยแถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีรถนะครับก็ cruise กันแบบ90 100 90 100แบบเนี้ยมันก็ทำได้อยู่ประมาณ12โลลิตรตามที่เขาเคลมไว้จริงๆนะครับก็ประหยัดน้ำมันได้ประมาณหนึ่งนะก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2,000 ดีเซลกับ 2.5 ตันนะครับก็โอเคแหละพอได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองนั่งหลังกันดีกว่าว่า feeling การนั่งหลังเนี่ยโดยสารด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เบาะหลังของ Caravelle แล้วนะครับอยากจะบอกว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนะการที่เราได้นั่งด้านหลังเนี่ยคือวิสัยทัศน์ที่ดีเหมือนข้างหน้าเลยเพราะว่ารถเนี่ยมันสูงใช่ไหมครับแต่ว่าพอเรานั่งด้านหลังเนี่ยการที่เราได้มองไปข้างหน้าอย่างเงี้ยคนที่เมารถง่ายๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาน่าจะชอบนะมันอยู่ในตำแหน่งที่มันสูงนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยมันไม่ได้โคลง มากจนเกินไปนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็เป็นจุดเด่นเลยพอเรามานั่งปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบโอ้โหมันโล่งมันกว้างมากเลยอะความรู้สึกมันอยู่บ้านเลยอะเบาะกลางเนี่ยคือจุดเด่นเลยนะครับเรานั่งปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็นั่งได้ดีเลยนะแล้วก็พื้นที่ legroom ต่างๆเนี่ยโอ้โหแบบ massive อะคือยาวมากอะยาวจริงๆนะครับเราสามารถที่จะปรับเบาะนะครับตามที่คุณชอบไปเลยนะครับในกรณีที่แบบเดินทางไกลนะครับ long cruise ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับอันนี้เราอยู่ใน positioning ที่เรียกว่าสบายที่สุดนะครับใน Caravelle คันนี้นะครับหน้าต่างเนี่ยเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะผมรู้สึกว่าพอเรานั่งแล้วเนี่ยมันอยู่สูงใช่ไหมแล้วก็หน้าต่างตรงนี้มันเป็นหน้าต่างที่บานค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับแล้วนั่งแล้วมันก็ไม่เมารถรู้สึกว่ามันดีแล้วก็โปร่งดีนะครับภายในนี้อยากจะบอกว่าเขาออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะโปร่งมากๆนะครับสมมติว่าผมนั่งอยู่นะครับแล้วอยากจะแหมเปิดทีวีซะหน่อยนะครับเราก็กดเลย จอทีวีก็ขึ้นมาแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่นั่งสบายๆเลยครับทุกอย่างทำงานผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับในกรณีที่คุณต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับเขาก็มีม่านบังแดดมาให้รอบคันเลยนะครับเราก็สามารถจะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ ปิดแบบนี้ได้นะครับม่านหลังนี้ก็ทำได้นะครับปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับไทยยานยนต์เนี่ยครับเขาบอกมานะครับว่าเขามี option ใหม่สำหรับลูกค้านะครับคือเขาจะมีโต๊ะตัวหนึ่งมาให้นะครับสามารถที่จะใช้งานแบบเป็นโต๊ะเลยนะเป็นโต๊ะแบบโต๊ะจริงจังเลยอะสำหรับคนที่แบบต้องใช้โน้ตบุ๊กนะครับทำงานเขียนงานในรถอะไรแบบเงี้ยใช้ชีวิตในรถระหว่างจุด A ไปจุด B ก็สามารถทำงานในรถได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่schedule แน่นๆระหว่างวันอะไรแบบนี้ก็ดีงามมากๆเลยนะครับตัวเบาะเนี่ยผมมองว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยไปในทิศทางที่พรีเมียมสไตล์รถยุโรปเนื้อสัมผัสเขาก็โอเคให้ความเป็นพรีเมียมนะครับการเก็บเสียงในรถเนี่ยผมมองว่ามันมีมาให้เราได้ยินบ้างอะคือผมรู้สึกว่าเสียงเขามาจากกระจกนะครับแล้วก็turbulence ด้านล่างมีเสียงยางเสียงอะไรพวกนี้มันมีมาให้เราได้ยินบ้างนะครับแต่ว่าบางคนก็ไม่มายชอบในพื้นที่ใช้สอยแบบนี้ภาพลักษณ์แบบรถตู้ยุโรปแบบนั่งรถตู้โฟล์ค Caravelle อะไรเงี้ยชอบภาพลักษณ์แบบนี้อันนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ขัดอะไรมากเท่าไหร่นะครับก็ไปลอง test drive กันดูนะครับหรือว่าไปลองนั่งกันดูว่าคุณโอเคหรือเปล่าหรือว่าไม่โอเคหรือเปล่าเนี่ยมันหลากหลายนะครับแล้วแต่คนชอบแต่ว่าผมพูด feedback ผมให้ฟังว่ามันเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเป็นยังไงบ้างครับกับรถยนต์ Volkswagen Thaiyarnyon Caravelle คันนี้นะครับถ้าคุณชอบรถตู้ที่มีความภูมิฐานสูงนะครับแล้วก็ชอบสไตล์การขับที่ออกแนวสปอร์ตหน่อยๆผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ Volkswagen Thaiyarnyon Caravelle คันนี้แหละครับราคาของรถ Volkswagen Caravelle คันนี้นะครับเริ่มต้นนะครับ T6 Touring นะครับเริ่มต้นที่ 4,110,000 บาทนะครับถ้าอัปเกรดขึ้นมาอีกเนี่ยตัว T6 Touring SE ราคาอยู่ที่ 4,110,000 บาทนะครับอัพขึ้นมาอีกนะครับเป็นตัว Caravelle T69 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,110,000 บาทตัวนี้จะมี partition ให้นะครับและถ้าเกิดอัพตัวท็อปสุดไปเลยนะครับเป็น Volkswagen Caravelle T69 SE นะครับ ตัวนี้มี partition แล้วก็ combination สีภายในเนี่ยให้เลือกมากมายเลยนะครับ trim การตกแต่งมากถึง 10 ชนิดเลย จะเป็น piano black ลายไม้ ลายอลูมิเนียมอะไรเงี้ย คุณไป custom ได้ที่ Option Room ของไทยยานยนต์นะครับ ราคาอยู่ที่ 4,210,000 บาทนะครับ ชอบตัวไหนก็ไปที่ตัวนั้นได้เลยนะครับ ไปทดสอบรถยนต์ Volkswagen Caravelle คันนี้ได้ที่dealer ของไทยยานยนต์ทั้งหมด 9 สาขานะครับ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นหรือว่าติดต่อ contact ที่ผมจะใส่ใน description ให้นะครับ อาจจะไม่สะดวกไปที่dealer ให้ทางเซลล์ขับมาให้คุณลองที่บ้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยไปติดต่อกันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจากไทยยานยนต์นะครับที่นำ Caravelle คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ